ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็เป็นคลิป เกี่ยวกับเรื่องอึ่งอ่าง ในบ้านครับที่เอามาเลี้ยงในบ้าน ช่วยกำจัดมดแมลงนะครับ <coughs> ครับ อันนี้ก็เป็นอึ่งอ่างบ้านนะครับ อึ่งอ่างจัดอยู่ในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับมีหลายชนิด อึ่งเผาอึ่งบ้านอึ่งมีหลายชนิดมาก นี่กำลังที่กำลังรับชมนี่ก็เป็นอึ่งบ้านนะ มีแถบสีเหลือง สีเหลืองปนน้ำตาลครับ แล้วก็ตัวนี้จะเชื่องมาก เชื่องกว่าอึ่งเผา ส่วนอึ่งเผาปีหนึ่งจะได้ยินเสียงครั้งหนึ่ง ในต้นฤดูฝนเท่านั้นมันจะจำศีลทั้งปีส่วน ส่วนอึ่งบ้านก็จะพบเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ ตามบริเวณไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีมดแมลงเยอะก็มันจะออกมากินโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนนะครับและเป็นอึ่งที่เชื่องนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ จะ อยู่ตำแหน่งที่เคยอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นมันจะจำตำแหน่งของมันได้ ชอบความชื้นนิดๆแล้วก็มุมอับครับ มันจะจำตำแหน่งของมันแม่นมาก เคยซ่อนซ่อนตัวอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะจับไปวางที่อื่นไกลๆก็สามารถกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมได้ตรงเป๊ะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินะครับ จับไว้วางที่อื่นไกลขนาดไหนมันก็จะย้อนกลับมาอยู่ที่เดิมคืน ตำแหน่งเดิมคืน ครับ ก็มีหลายตัวนะครับที่บ้านผมที่ผมเลี้ยงไว้ มีสามสี่ตัวครับ เนี่ยจะมีแถบสีเหลือง แล้วก็น้ำตาลนี่ก็อีกตัวหนึ่ง จะชอบน้ำเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ นี่ผม มันค่อนข้างจะเชื่อง แล้วก็ ตรงขา นิ้วมือนิ้วขาเท้ามันนะ มันจะมี เหมือนกาวอย่างนั้นแหละมันจะยึดติด กับผนังได้ดีเกาะเลื้อยไป ตามที่ต่างๆได้ไงได้อย่างดี ครับแล้วก็เชื่อง อยู่กับคนในบ้านได้ไม่หนี แต่กลางวันก็มันจะหลบอยู่ในที่ ประจำที่ของเขาครับ อันนี้ผมก็เอามารวม มารวมกันตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่มันชอบ ครับ เนี่ย ตีนของมันขาของมันเนี่ย นิ้วนิ้วขาของมันเนี่ยมัน นิ้วมือของมันเนี่ย มันจะมี ยึดเกาะกับผนังได้ดีมาก ไต่ยัวเยียไปตามแขนได้ สลัดเท่าไหร่ก็ไม่หลุด จะมีเหมือนตีนตุ๊กแกอย่างนั้นนะนี่ก็อีกตัวหนึ่ง นี่ก็อยู่ในน้ำ หลบอยู่ในน้ำ มีอยู่ทั่วไปบริเวณบ้านแล้วก็ที่พบเห็นก็มี สามสี่ ตัวที่ ที่ว่าเชื่องที่สุด กลางวันก็สามารถเห็นได้ อย่า ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันอย่าไปรบกวนมันก็แล้วกัน กลางคืนมันจะ ออกหากินตรงไหนที่มีแสงไฟมันก็จะ ไปตรงนั้น แล้วก็ย้อนกลับมาอยู่ที่เดิมคืน ตำแหน่งเดิมเป๊ะ ถึงเราจะ เอาไปวางไว้ ที่ไกลๆขนาดไหนมันก็จะย้อนกลับมาอยู่ที่เดิมคืนนี่เป็นสิ่ง ที่มหัศจรรย์จริง ครับเหมือนจะมี ความจำอะไรสักอย่างมี สนามแม่เหล็กโลกอะไรทั้งนั้นนะ เนี่ยตรงนี้มี สองสามตัวครับตำแหน่งนี้จะอยู่ประจำ เขาจะมาที่เดิมของเขาเนี่ย ความสามารถพิเศษของอึ่งอันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง เนี่ยตัวหนึ่งนี่ผมลองจับไปอยู่ที่ไกล มัน ก็สามารถที่จะ ย้อนกลับ มาอยู่ที่เดิมได้ ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า ตัวนี้มันจะ ช่วยทำอะไรได้บ้าง ครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ เนี่ยครับมีมด ผมทำ slow motion ให้ดูแลบลิ้นแล้ว ครับ มดตรงห้องครัวผมเยอะ วางไว้ ใกล้ๆมดนี่ จะกินทันทีเลย ไม่ไปไหนกินจนอิ่ม ครับ แล้วก็ เชื่องด้วยไม่ไปไหน เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย หากินเก่งมาก มดแมลงข้างหลังห้องครัวนี่เรียบร้อยหมด เปิดไฟไม่ได้ เปิดไฟปั๊บเขาจะมาทันที ชอบกินแมลง แมลงเม่า แมลง แมลงทุกชนิดนะครับ เนี่ยกำจัดมดได้สบาย ไม่ต้องใช้ยาฆ่าฆ่ามดให้ เพราะว่าห้องครัวนี้ เราใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ เราสามารถใช้อึ่งนี่แหละกำจัดแทนช่วยได้มาก มดเดินผ่านปั๊บก็จะตวัดลิ้นแลบออกมาแล้วก็ กินเข้าไป อืม มองแทบไม่ทันความเร็วสูงมากลิ้นของมัน ตำแหน่งตวัดไปยังเป้าหมายนี่ตรงเป๊ะ ครับ อันนี้ตัวตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ ตัวอื่นถ่ายทำยาก ตัวใหญ่แล้วเก็บภาพยากมาก นี้พอดีตัวนี้จะ เชื่องแล้วก็หากินตำแหน่งเดิมประจำ ตวัดลิ้นแป๊บแป๊บแป๊บ ตวัดมดเข้าปาก มดเกลี้ยงแถวนี้มีไม่ได้ในห้องครัว ดีกว่าเราซื้อยาฆ่ายุงฆ่าแมลงอันตรายต่อชีวิตของเรา ครับก็จะปล่อยให้ท่านดูนานๆ ดู ความสามารถของเขา ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์มาก ครับ สามารถกินมด เป็นฝูงได้ ไวมากลิ้นแป๊บแป๊บ มดเดินผ่านนี่เรียบร้อยเลยแป๊บ ตัวนี้ เชื่องที่สุดในบรรดาอึ่งที่ อยู่ในบ้าน ห้องครัว บางท่านก็จะกลัวอึ่งนะครับ เป็นสัตว์น่าเกลียดครับผมผมนี่ไม่น่าเกลียดผม ผมเคยรับทานด้วยขออภัยด้วยนะที่พูดนี้นะ ครับ บางคนเห็นอึ่งแล้วก็ วิ่งหนีกลัวคางคกอึ่ง นะ กินมด ชำนาญมาก ตัวเล็กนิดเดียว ก็ช่วย รักษาสิ่งแวดล้อมปรับสมดุลทำทางธรรมชาตินะครับ อันไหนมีมดแมลงเยอะมันก็เอาอึ่งนี่แหละช่วยกำจัด ครับก็ ช่วยกันรักษา อึ่งอ่างพันธุ์นี้ให้อยู่คู่กับโลกนี้ต่อไปด้วยนะครับอย่าเอาไปต้มยำทำแกงปิ้งย่างกันนะครับ สงสาร ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ถึงแม้จะรสชาติอร่อยก็จริงแต่ก็ควร จะละไว้บ้างนะครับ ก็เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกของเราให้อยู่ยั่งยืนต่อไปซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ย่ำแย่ลงทุกทีแล้ว ครับ ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ท่านผู้ชมครับ การอนุรักษ์อึ่งอ่างบ้านเอาไว้นะครับ ปล่อยให้อยู่คู่บ้านของเราก็ไม่เป็นไรนะครับ จะช่วยกำจัด พวกแมลงสภาพสิ่งปรับสภาพสิ่งแวดล้อมให้สมดุลนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วคิดว่าคงมีประโยชน์ กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ครับก็ขอกราบ ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ติดตามรับชมมา จนจบคลิปนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ